Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปที่ golden เติมเกม ดอท คอม เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ รายการและคูปองเข้าไวภายใน ห้า นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ ไลน์ แอด Golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel ที่เคยนะครับวันนี้คุณอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
Allain นะครับผม วันนี้ไม่ได้มาธรรมดาวันนี้ผมลองเป็นเซต item ที่เพื่อนๆขอกันมาใน stream นะครับจะเป็นอันเลนสายเวทนะครับผมไม่เคยลองเหมือนกันนะครับ
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
แต่ว่าไอสายเวทเนี่ยผมจะขึ้นคลิอันหนึ่งก็คือคลิใหญ่เนี่ยเป็นเคฟสติ นี่ขึ้นเป็นรองเท้ากันซีไปเลยครับเจอกับยีน่ากันเขาแบบประกบดาบแล้วก็รำประชิดประชิดกับเรานะครับ เดินไปเลยเราเคลียร์ช้ากว่าครับโดยความที่ต้นเกมเราแพ้ยีน่าแบบยับเยินนะครับ
ทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
คือตอนอาจจะถึงตายได้เลย จังหวะลัด จังหวะลัดช็อต อ่าตอนนี้ไม่มีป่าอยู่เราไม่ตีดีกว่าครับ เผื่อเสียเผื่อเสียอันนี้ก็กลับเลนนะไปรับเวฟเหมือนเดิม
ประกาย
มาชิ้นแรกผมจะขึ้นเป็น ดาบแซดเออ อ้าวน่าจะแดช skill หนึ่งไปแล้วน่าจะ skill หนึ่งไปแล้วโหแล้วเจ็บยังจัดนะจังหวะนี้ตามสุด ตามสุดไม่ไหนส่ง flicker โยกตามด้วยครับ ไปแล้วจ้า rune ทั้งหมดนะครับที่ใส่มาเป็นวันนี้นะก็จะใส่เป็นเลดสปิริตแล้วก็สเตนนะครับก็คือ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
คลีจะหกสายเวทนั่นเอง
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
เขารู้ปะวะ เขาอยู่พวกนั้นเขาน่าจะเห็นนะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยโผล่ครับเดี๋ยวค่อยเคลียร์ทีหลังต้นเกมเราไม่อยากเถียงกีน่าเท่าไหร่
สักวันหนึ่ง
วาย มาสองหรือเนี่ย เออ เออ โอ้โหไม่รอดครับ ไม่น่าเลยไปหลบพวกนั้น ไปล้างดีกว่าครับ แล้วก็อาจจะแก้ทางโจ๊กเกอร์ได้โดยปกติมันเป็นเราจะเป็นสายกายภาพใช่ไหมอันนี้ออกมาเป็นสายเวทอาจจะตีโจ๊กเกอร์เข้านะครับ เราไปก่อนแล้วเอาเรียบร้อยใช้ flicker ด้วย ปาดก็ให้โนอีบูนนี่ ใช้ skill สองก็ไม่รอดนะเพราะเราคือสายเวทที่แท้ true วันนี้มาแบบชนกับยีน่าที่ตอนนี้ โคตร double S เลยนะครับเป็นตัวแบบ top tier ในตำแหน่ง offlane เลยนะครับแล้วก็อ่าโจ๊กเกอร์แพ้สายเวทเรามาดูกันนะครับช่วงต้นเกมนี้ผมยังไม่ค่อยได้ทำอะไรนะ
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
เราต้องฟาร์มไปก่อน อ่าแล้ว slow เลยครับตรงนี้ ช่างว่านี้ช่างว่านี้ วิ สุด กดล้าง เอาสุดแล้วกด ulti แล้วก็ลงมาเอาสุดเออได้ปอมด้วยครับ ขออนุญาตลม แต่ไปช้ามากนะซิล ไปช้ามากนะครับโอ้โหโดน stun อีกเอาเกาะไม่โดนแบบนี้ เอาสุด แล้วก็พลังแฝงพลังแฝงเพื่อนๆอันนี้ผมเอามาเป็นนกกระจิบด้วยนะครับ
ไร้ตัวตน
ต่อจากดาบแซดก็ตามด้วยฟอส
กำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียง
ฟอสการ์ดอ่ะปกติผมจะลองเซตว่าเป็นอาร์กอดี้แต่ว่าผมจะขึ้นเป็นซอลิงออร่าเอาไว้เจาะเกาะเวทนู่นนี่นั่นด้วยนะครับ
ของ
แล้วก็ได้พลังชีวิตด้วยเอออันนี้ก็ค่อนข้างดีเลย เกาะตัวที่แบบฆ่าง่ายที่สุดครับขาตายเออเกาะที่ตัวขาตายไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเป็นสายเวทล้วนเนี่ยผมอาจจะทำเป็นคลิปหน้าในคลิปนี้ผมจะ ห้อยสายคลิมาหน่อยๆนะครับก็คือห้อยด้วยเรื่องรูนด้วยห้อยด้วยเรื่องของไอเทมด้วยนะครับ อันนี้ก็จะได้ทั้งคีกายภาพคีขาวคีม่วงเหมือนเดิมนะแต่คีม่วงน่าจะแรงกว่าคีกายภาพ
คนหนึ่ง
เดี๋ยวเรามาลองดูกันผมยังไม่เคยลองเหมือนกันนะ ออกไอเทมตามสถานการณ์เลย เดี๋ยวแก้ๆกันไปนะครับ แล้วควงมาจังหวะนี้เอโซควงไม่โดนครับ รอ slow เพื่อนแล้วก็หัว ลงมาบั้มปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บบั้มบั้ม บั้มบั้มเรียบร้อยแล้ว flicker ออกครับ ไม่ไหวจริงๆต้องตรงนี้ Frost Guard ทำหน้าที่อะไรบ้างทำไมผมถึงออกใช่ไหมก็มันอารมณ์คล้ายๆกับ เรามี item สายแท้ง บวกกับสายโจมตีเข้าไปนะครับ เหมือนกับเกาะไฟอารมณ์คล้ายๆเกาะไฟเลย มี พลัง damage เออแต่แต่อ่าแต่เกาะไฟอ่ะมันได้ในเรื่องของเผาเป็นเวทใช่ไหมอันนี้ก็จะได้เรื่องของโบนัส damage ขึ้นมานะครับ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
แล้วก็อึดขึ้นด้วย
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ได้ฟรีหกร้อยด้วยนะครับ Frost Guard แต่ตอนนี้ต้องยีน่าต้องหนีผมละผมบอกเลย มี Frost Guard ยีน่าต้องหนีผมแล้วนะครับ ตอนที่มีผมออกดาบแซดชิ้นแรกอะสู้กับยีน่าไม่ได้นะครับ มันจะแรงมากๆ พอมี Frost Guard เริ่มห้าวได้ครับ อาจจะไม่ตายในชุดเดียว แล้วยิ่งมีซอล่าแบบนี้นะครับ ได้มาแล้วนะครับ ไม่น่าจะตายในชุดชุดเดียวเลย
มันเปล่งประกาย
แล้วก็เคลฟเซนติครับ อันนี้ boost damage ไปก่อน ก็ต้องเล่นแล้วว่ะ เพื่อนเปิดแล้วอะโอ้เพื่อนเปิดที่หน้า เพื่อนเปิดกันให้ที่หน้าแล้วโหดึงกลับมาจังหวะนี้ซิลมี ulti หรือเปล่าไม่มีครับสมมติผมเกาะ เกาะตัวป่าไว้ก่อนเลย เอาไปหนึ่งตัว เอาไปสองตัว timing ตัวนี้โอ้โห ตัวนี้สามไม่ได้ครับ พุ่งเข้าไปเข้ายาตีไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวพอผมได้คลิกใหญ่เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะ
อดีตเป็นเพียงความฝัน
ลองดูว่าผมอยากจะออกอะไรต่อนะครับเกมนี้
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
จริงมันสามารถออก อาจจะออกเป็นโอฟก็ได้อะเอาไว้กันหนึ่งจังหวะอาจจะเอาเป็นเกาะเกิดก็ได้นะครับ ลองเล่นกับวันเดอร์เลเวลสิบสามเลเวลสิบสามเท่ากัน เอาแล้วเปิดแล้วครับจังหวะนี้ ตีเก็บ stack ไปก่อนเอาดูดเลือด หลบเข้ามาด้านหลัง โหหนึ่งจังหวะ ใส่สุด ใส่สุดแบบโนทรง แต่ว่ามีทรงเฉย เอาเรื่องเอาราวนะครับ คือตอนแรกผมใส่ rune มั่วๆเว้ยเออเล่นเป็นสายเว้ยแล้วไปลองลองครั้งแรกก็คือเล่นไม่ได้เลยไม่มี damage เลยนะครับอันนี้ ลองดูแล้วเพื่อนๆจากใน stream แนะนำว่าเป็นแบบนี้เซตเทแบบนี้อ่า rune แบบนี้นะครับพลังแฝงแบบนี้เอออันนี้ผมก็จดมาตั้งนานแล้ว ถ้าอยากได้ดูดเลือดเหรอ Ria Blessing อ่าลอง Ria Blessing ดูเพราะว่าพลังแฝงผมเป็นนกกระจิบ
เติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่ อาวุธสังหาร
ช่วยให้เราตีแรงขึ้นนะครับหรือว่าแบบช่วยเราตีอะไรอย่างเงี้ยเออเราไม่มีดูดเลือดใช่ไหมดูดเลือดมันก็จะมาจาก passive ของ Allain เองที่มันตีแบบแปด stack สิบหก stack สามสิบสอง stack อะไรก็ว่ากันไปนะครับอยากได้ Ria Blessing มาดูดเลือดเพิ่มอ่ะลองกันดูนะครับ หรืออยากได้แรงๆไปเลยก็ สมุดเขียว
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
รวยๆครับสมุดเขียวเลย
แต่มันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
แต่ด้วยความที่เราเจอยีน่าต้นเกมมันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับเหนื่อยแบบเหนื่อยโคตรๆเลย เอายีน่าเล่นต่อแบบนี้ ยีน่าเล่นต่อแบบนี้ ตายหนึ่งตายสองเรียบร้อย stun ให้ เก็บเรียเบสซิ่งต่อครับ มันจะดูดมันจะดูดเลือดไหมผมไม่แน่ใจว่ะไม่เคยเล่นเหมือนกัน
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ต้องลองดูนะครับ เอ้ยดูดอยู่นะดูดอยู่นะดูดอยู่นะ ไม่ได้ใส่รูดูดเลือดมานะครับ ดูจากความเร็วในการเคลื่อนที่ speed อะไรเงี้ยผมใส่สปิริตสิบมาแน่นอนนะครับ เดินหาเลยตัวนี้
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
เดินดักเออ
ไม่ใช่มนุษย์สังหาร
เปิดเข้าไปที่หน้าลองเปิดดูแล้วว่าตอนแรกมันชนะลองเปิดดูแล้วครับตอนแรกมันชนะก็เลยเปิดใหม่ โจ๊กเกอร์ขอลองหน่อยเป็นสายเวท ผมน่ะไม่ยอท้อหรอกเป็นสายเวทอย่างนี้ก็โดนสิครับโจ๊กเกอร์ ควงมาโอ้โหแต่ไม่โดนนะ ถือว่าโอ้โหรวยจัด wave นี้ มาเลยครับสำหรับชิ้นสุดท้ายเรียเบสซิ่ง เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวผมจะทำแบบว่าสายเวทล้วนไม่ออก
สิ่งที่เหลือก็คือรอยยิ้มของเธอ
คลิกใหญ่นะครับ ขอนี่ด้วย ถ้าเป็นสายแบบปกติมันก็จะมีแบบพวกเฮียวกะที่เอาไว้ slow ศัตรูที่จะตามง่ายขึ้นอะไรอย่างงี้นะอันนี้ก็ถามว่าขึ้นได้เหมือนกันจะมีแบบคาถา slow นะครับแต่ไม่ได้ออก โจ๊กเกอร์ เรามาแก้ทางใน นี่ไงเรามาแก้ทางในโดยอันเลนสายเวทกดสองก็ไม่รอดนะ บอกเลย ตัวนี้ปิด ปิดตัวที่ คนช้าหนึ่งนายปล่อยโรมมิ่งไปแล้วนี่เอาป่าดีกว่า jungle เขาอยู่นี่ jungle เขาอยู่นี่ jungle jungle โอ้โหสายเวทมันใช้ได้จริงครับจังหวะนี้ ถือเก็บ ace ไปเลย
ความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
เอาเรื่องเรื่องเอาเรา เป็นครั้งแรกที่ได้ลองเหมือนกันนะครับ ก็ต้องพับพุบพับพุบนี่เป็นยังไง ชนยีน่าระดับ top tier ของ offlane ก็ได้นะครับ แถมเรายังชนะเป็นโจ๊กเกอร์เออเป็นสายเวทมันตีเข้าอยู่แล้วนะครับโอ้โหเฟี้ยวคูณสองในเกมเกมเดียว โอเคนะครับชอบนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันให้ให้ผมด้วยนะครับผมส่วนถ้าคลิปหน้าเพื่อนๆอยากดูตัวอะไรไอเทมแบบไหนนะครับขอแบบใช้งานได้จริงถ้าใน rank Supreme นะครับก็คอมเมนต์กันมาได้หรือว่าถ้าแบบ สามสิบ สี่สิบ ดาวตามที่ rank เพื่อนๆอยู่ผมก็จะมารีวิวให้ดูนะผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับ